สวัสดีครับ ัน,นี้ครั้งที่93ตรงวันที่10กุมภาพันธ์2 5 6 9ข้าพเจ้าในลังส,สังกัน์ที่สองสิบน sure. ่งคอรวาจาสัทัยพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นพาจาิจารบูชาแด่คุพระกองบดีเทะเจ้าองค์หลวงปู่สามเดชุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เจ้าของชาญินดารณีขอที่เทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดถยายข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณวระัตนตรตยครูบาอาจารย์และเทวดาท บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวสุอัตตระคัจจันตุเทวตาสัตทมังมุทิราชสักสุนันตุสักขโมกขังสักเเกกามีตะรูเปี๊ิสิกละจัจรีตันทะริกิวิมานีทีเปี๊ยลเทจคามีตะรุวะละขะหันีเกหวัตตุมีเขเตภุมาจยันตุเทวาชลัาลวิสมียักคันทพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุทิมวัตวจันังสาธถวมีสุนันตุธรรมมสวนักาโลอายมัทันตาธรรมมสวนักาโลอายมัทันตา ธรรมมะสัมมาการุณายมัทันตาอดสวดนักการสิทธิคาถานัโมตัสสะภะคะวะตตุอระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะภะคะวะตตุอระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะภะคะวะตตุอระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะอดสวดสัจจกิริยาคาถานัตติมีสระนังอัญญพุทโธมีสระนังวะลังเอเตนะสัจวัจจินะสุติมีหูตุสปัฏฐานานัตติมีสระนังอัญญธรรมโมมีสระนังวะลังเอเตนะสัจวัจจินะ โสติมีัหตุสัปทานติมีสรนณังอัญยังสังโฆมีสรัณย์วัลังเอเตินะสัจวัตินะสุติมีัหตุสัปทาบทสวดมหาบทสวดมหาคารุนิโกนาโถติอาติกาคาถา มหากรุณิโคนาโถอัตไายะสัพพานีนางคูเรตวาปารมีสภาปตโตสัมพุทธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมโหตุสัพพุพัตตวามหากรุณิโคนาโถอิตายะสัพพานีนางคูเรตวาปารมีสภาปตโตสัมพุทธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมโหตุสัพพุพัตตวามหากรุณิโคนาโถสุขายะสัพพานีนางคูเรตวาปารมีสภาปตโตสัมพุทธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมโหตุสัพพุพัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมะยังพักวาสักเคสุวิหารติกปีระวัตตุสมิงมหามณีมหาตาพิกุสังเคนัสติปัจมาเตหีพิกุสเตหิสัพเพหีวะอรหันเตหิทัศหิเจโลกธาตูหิเทวตาเยกุเยนะสันนิปติตาหุนติพรกกวันตังทัศนายะพิกุสังคัจะ อาตโคจะดุนนางสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตัชโหเสียยังโขพระกวาสกีสุวิหารติกปีละวตุสมิงมหามณีมหาตาภิกขุสังคีนัสสติงปัจมามเตหิภิกขุตเตหิสัพเพหีวะอรหันเตหิทัศหิจัโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนัสนนิปติตาหุนติพระกวาตังทัศนายะภิกขุสังคัจจะอนนุนัมะยมปีเยนัสพระกวาเตนุปัสสังกมยามัอุปัสสังกมิตวาพระกวาตโตสัญญิกีปจิกาคาสาภาเสยยามาติ อาตโกตาเทวตาเสยยถาปินามะพระวาปุริโสสัมมาทิตังวาปาหังปภาสาเลยยะภาสาทิตังวาปาหังสมิเตยยะเอวะมีวะ สุทธาวาสีสุเทวีสุอันตระหุตาพระกวัตตุกุลตะูปาตุระหังสุอัตโกตาธิวตาพระกวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตทังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาธิวตาพระกวัตตุสันนิกีมังคาทังกราสีมหาสมยยุปวะนัสมิงเทวกายาสมากตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักิตายิวอัปปาราชิสังขติ อัตโขอัปปาราติวัตถะกับวัตตุันิกีมังคทาทั้งกปาสีละพิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุมกมะกังสุสารตีวะเนตานิฆาเหตุวาอินทิญานิรักขัติปันทิตาติ อัตโขอัปปาราติวุตตาภกับวัตโตสันติเกอมังคาทังกภาสีเจตวาขีลังเจตวาปรีคังอินทกีลังโอหัดจม้ามีชาติจลันติสุทธาวิมลาจะกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอัปปาราติวุตตาภกับวัตโตสันติเกอมังคาทังกภาสีเยเกติพุทธังสรันังกตาเศนาเตขมีสันติอปายุภูมิปหายะมานุสังตีหังเทวกายัง ปริภูเรสันติติอตาโคอปาราภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทักนายะภิกขุสังคจาเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยยะถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภิกันติปนาคธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เอสัมปิตพระกวันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยท้าปิเมหังเอตระหิอาจิกิตตามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิตามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาตุกังมณสิกโลธาภาสิตามีติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภะกัปโตปัจจโสจุงกวา เอตถะโอักสิโลกมณุกัสสามิยัตถาภูมาตัสสิตายสิตาคิลิขภะลังปะหิตัตตาสมาหิตาปุตุีหาวาสัตลีนาลูมหังสาภุสัมพุโูโอทาตมนัสอาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัญจสเตนตะวาวณีกัปิละวัตเวตตุอามันเตยิสัทธาสวกเกสรณีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกาว ເຕຈະອາຕາປະມະກະລຸງສຸຕະວະພຸດທະສະສາສະນັງເຕສຳປາຕຸລະຫຸຍານັງອະມະນຸດຕານະທັດສະນັງອະເປເກສະທະມະທະກຸງສະຫະສັງອະຕະສະຕະລິງສະຕັງເອເກສະຫະສະນັງອະມະນຸດສານະມະຕະສຸງອະເປເກນັນທະມະທະກຸງທິຕາສັບພາພຸດາອະຫຸງຕັນຈາສັບພັງອະພິນຍາຍະວະວະກິຕ เอวิชานาถภิกขวเดวุหังกิตติยิสามิกิลาหิอนุปปโสสัตปสหัสาวยักขาภุมมาคบิละวัตวาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัจจิโนโมทมานาอภิกมุมภิกขุนังสมิติงวะนางฉะสหัสสายิวัตมตายากขานานัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัจจิโนโมทมานา อาภิคมุงภิกขุนางสมิธิโมนังสาธากิลาติสหสายคานานณทวานิโนจิมันโตชุติมันโตปนวันโตย่าสัจโนโมธมานา อภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนังอิตเตโสลัสสหัสยาคานาณตวรนิโนอิติมันโตชุติมันโตปนวรรณโตยาสาติโนมูทมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนังเปจามิตรตาปันจสตายาคานาณตวรนิโนอิติมันโตชุติมันโตปนวรรณโตยาสาติโนมูทมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนัง กุมพ so ิโรดาชกะหิโกเวปุตรรักษานิเวสนังพินยูนังสัจจหักอังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรดาชกะหิโกโสปาคะสมิติมว่นังปุริมาจักจิสังราชาทะตะลัตุปัสัสติพันธพานังอาทิปติมหาราชายาสัจิโสปุตตาปีตัสสะปหาอุินทนามามหาภราอิติมันโตยุติมันโตปนนวันโตยาสัจิโนโมทมานาหภิกรรมพิคุณังสมิติมว่นัง ทักขีนาจาริสังราชาวิรุณโหตับภะสาสติปุมพันธานังอาธิปติมหาราชายาสัจิโสปุตตาปีตัสสะพหัวูอินทนามามหพลาอิตธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัจจโนมูธรมานาอภิกรรมุงทุภินังสมิติมุนัง ปัจจุบัจ่าชิสังราชาวิลุนปะโคปัสสสตินาคานางอาทิปติมหาราชาญาสัตติโตหุตาปิตาสะพาหวอินทนามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตปนวันโตญาสัจจโนโมธมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติมนังอุตาจาชิสังราชากุวโรตัปะสัสสตี ยักษ้ขาหนังอาทิปติมหาราชายาสัจิโสปุตตาปีตัสสะพหาวูอินทนามามัพพราอิทิมันโตชุติมันโตพันนวันโตยาสัจโนมูธมานาอภิกรรมุงนิกังสมิตริมุนัง ปุริมาทิสังทัตาลโตทักกินีนักวิรุณหโกปจิมีนักวิลุภโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสัตถทัตละมานาอัตทั้งสุวณีกะพิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสะอากูไวจันิกาสัทธามายากุเดนถูเวเดนถูวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจักกินุขันธุนิขันธุจักปนาโตโอภมัตโยจัก เวสุโตจะมาตรีจิตเสสนะคันตภูนโลราชาชนุสโพอาคูปัญจสิโกเจวติมพะูสุริยะวัชชาเอเตใจเยตาชาโนคันทภพาสหาตาจุพิโมทนามอภิกามุงปิโกนางสมิติมณังอัทคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัตจกาคำภัลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทะตลัตตาจ ພາຄູນາຄາຍະສັດສິໂນເອລະວັນນູມະຫານາໂຄໂຊປາຄະສະນິທິນັຍນາຄະສສາຫັນຕິທິພາທິາປັກີວິສຸະຈັກຄູວິຫາສາຕິວນມດຈະປະຕາຈິຕະລາສຸປັນນາອິຕິເຕຕະນາມັງອະພະຍຕນາາຈານາສສຸປັນຕເຂມມະກສີພຕສັາຫິວາຈາຫອປ นาคาสุปันนาสารนามังังสุพุทธังจิตาวจิระหัตถีนะสมุทังอสุลาสิตาภาตลุวาสวัตเจเตอิติมันตุยะสัตจิโนกาและกัญชามหาพิสมาอสุลาทานนบีกษับบีปจิตติสุจิตติจัปปะหาราโทนมุจีสหัสตันจัปปลิปุตตานังสัพเบเวโรจนามกาสันในหิตวาปาลิงเสนัง ลาหุภัทธรรมปาขมูงสมยโยธานิภัททันเตภิคุนังสมิติมวรังอาโปจเทวาปทวีจัตเจุวายโยตถาขมุวัลุนาวัลุนาเทวาโสมุทยาสัสอาสหะเม่ตากรุณาการิกาอาโคเวอาเทวายาสัสสินุทัศติสัตถากายาสัพินานัตวานิโนติมันโตชุติมันโต พันวันโตยะสันิโนโมธมานาอภิกรรมงพิภูนางสมิติงวนางเวนทูจเทวาสหารีจัตสมาจตุเวยมาจันทัสุปนิสาเทวาจันทมาคูภุรักิตาสุริยัสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูภุรักิตานักขัตตานิปุรักกิตวาอาคูมันทวะลาหกา วัสุนังวัสโวเโตุสักุปะคปุรินทโถทะเสติสัตถะกายาสเพนานัตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนวันโตยะสักจิโนโมทมานา อภิกรรมุงพิคุนังสมิทธิมนังอธากูสหภูเทวาชลามักคิสิกาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวหลุณาสหธรรมมาจะออจุตาจะอานิชกาสุเลยยะปุจิลาอาคูอาคูวาสวะนิสิโนทัศสิติสัจทากายาสัพเพนานัตตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตอนนวันโตยาสัติโนมมทมานาอภิกรรมุงพิคุนังสมิทธิมนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิดทาปัตุสิกาอากูอาคูมโนปตุสิกาอถทาคูหันละยูเทวายจลุหิตวาสินูปารคามหาปารัาอากูเทวายสัสสินูทาเสเตสตถากายาสัพเพนานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสัจสินูโมธมานาอภิกรรมุงกูนังสวิติมุนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสะสหโอทาตะไคหาปโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาลักขามิสกาจัญญสัติโนธนยังอาคาปจุนโยติสะอภิวัสสติทัสเตสัทธกกายาสเพนานัตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตพนวันโตยาสัติโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิตติวนัง เกมียาตุสิตายามาคตกาจะยะสัตินโนสัมพิตกาลามเชตทานโชตินามาจะอาสวานิมารลติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาทะเสตสัตถากายาสเปนานัตวานิโนอิติมันโตจุติมันโตปนวันโตยะสัตินโนมมทมานาอภิกรรมุงพิคนังสมิติวนัง สัตติติวนิกายาสัพเพนานัตวะนิโนนามันวียนาอาไคจุนยีใจยีสติสาสหาปวุตชาติมักีลังโอคตินมะนาสวังทักเคีมูคตลังนาคังจันทังวะาสิตาติตังสัพพมาประมัตโตจาปุตตาอิทิมะโตสหะ สันนังกุมาโลติโสจาโสปาคาสวิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพัมาพิตินตติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยาสัติโสทะเศถะอกิศลาอาคุปเทกวาสวัติโนเตสันจะมัจโตอาคาหานิตโตปลิวาลิโตเตสะชัมเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนะอภิกามิปัสสะกันหะตะมันที่ยัง เอิทัคันหะทัพันธะลาคีนพันธรมัตูสมันตาบริวาลีธามาโวมุติตาโคตินังอิติตัทธะมหาเสนุกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัตะสลังกะวาเพราวัง ยะท้าปาวุสโกมีโูธนยันโตสวิตุโกตถาโสปจุทธาวัติสังขุโตอาสยางวสตันจะสัพพังปิญญายะวะวักคิตวานาจักุมาจตุอามันตจียสัทธาแวปกีสลณีรติมาลเสนาอภิกันตตวิชานาถะภิกโว เตจะอาตปรมะกะลุงสุตวาพุทธะศาสนังวีตลาเคหิปักกามุนีสังูมัมปิอิชยุงสัพเพวิติตะสังธามาพยาติตายสัจจินโนมูทันติสหปูเตหิสวกาเตชนสุตาติหัวโจทย์จุลชัยยปกรณ์นโมมีพุทธเตชัสสารณาตยะธรรมิกาตชาปสิทธิประปสีเทวานารายะพรมมสุนา สิทธิพมมาจะอินทาจะตะตุโลคาคำพีละกาคาสมุทราปูตุงคังคาจะสะพัมมาชัยยะประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุตตติอุตตตินาทีนาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตุนันนิสัยนิไลสายเซนน้เมนุราชจคุณละจีชัยยะชัยยะคำพีละโสมพีนางคีธนาคีปีสาตุปุตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสิงคีสุตทานมุกชาชัยยะชัยยะวรุณนักมุขสาตาชัยยะชัยยะ จำปาทินาค้คุณละคันถูกชายยะชายยะัจฉกนัตุลงสุภละผู้ชงสีหะพยัคฆะทีปาชายยะชายยะวุณนมุขยาตาทิ่ตาทิตเสนาลีปุระสุจินารดีชายยะชายยะสุขาสุขาชีวีชายยะธรณีตะเรศธาสุชัยยาชายยะชายยะธรณีสาตินศธาชายยะชายยะมังกราศลายยวะเกชายยะชายยะวุลนักยักขีชายยะชายะนักเสสุลภูจตชาชายยะชายยะพมีนัคขณะ ชายยะชาลายชาจิราชาาาัชัยชยยะปัตวิงสับพ,พังชยยะยะอนันตาปจิกัพุทธ,ธาสาวังชยยะมหิสุรูฮัลูฮัลินเทวาชยยะพัมมาสุรคัคโขชยยะนาขโขวิรุณาขโขวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะวีนัตเตยูจะกคูเวรูวลุโนโปีจัคขิวายูจะปาจุนหงคุมาโนทัตตะ,ตะลัตโกอัฏฐานละสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสาสยโยอิสินุสาวกาสภาชยยะรามูพันจุเต ยยธรรมโมจะสังโฆจะทัศสปารูจะช,ย,ช,ชยกังเอเตนะชยเตชีนะชัยยะยสดีพันตุเตเอเตนะพุทธเตชีนะโหตุเตยช,ชยมังคลัง ชายโยปิพ at ุทธัสสะสิริมาตูอัญมระสัจจาปามตูปะลชโยอุโคสยามภูทิมันเทปะมุติตาชยยะตถาปะมะขณาหิสินุชายโยปิพุทธัสสะสิริมาตูอัญมระสัจจาปามตูปะลชโยอุโคสยามภูทิมันเทปมุติตาชยยะตถาอินทะขณาหิสินุชายโยปิพุทธัสสะสิริมาตูอัญมระสัจจาปามตูปะลชโยอุโคสยามภูทิมันเทปมุติตาชยยะตถาเทวขณาหิสินุชายโยปิพุทธัสสะสิริมาตูอัญมระสัจจาปามตูปะลชโย โุโคสยัโภูจิมันเทมุทิตาชยยะตถาสุปันนค์นามิโนูายุปิุพุตตะจัตสิริมาตอายามละสะัตปามโตูปลายชนูโอโคสยัโภูจิมันเทมุทิตาชยยะตถานัคขนามิโนูชายโยปิพุทธะจัตสิลิมาตูอายมละสะัตถามะตูปลายชนูโอโคสยัมภูจิมันเทปโมทิตาชยยะตถาสัพพามะขนามิชนูชยันตูโูติยามูลีสกยานังนันทวัตตนูเอวังตวังวิจิโยโหหิ ใยาสูตใช้ยมังคะเลอปลาลาใปัลลังเกสีเซปะทักวิโมคเลอภิเสเกสักพุทธานังอคาปโตะโมตติสุนักขตังสุมังคะหลังสุปภาตังสุติตังสุโกโนสุมุตตุโตจ่สุยธังพมัจจาริสุปัตตะกินังกายยะกามังวจากามังปัตตะกินังปัตตะกินังมโนกามังปัทินีเตปัตตะกินาปัตตะกินานิกัตถวานะละพันธันเถปัตตะกินีเตอัทธัลธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโลคาสุกิตาหุทะสหสัมเพหิยาติพิ จุนันตุโคนตูเยเทวาอัศมิงธานิอธิกตาทีขายุกาศตาหุตุสุกิตาหุตุสัพพธาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินัสสสนายากาติปัฏนาเทสังสเพปุเรียนตุมโนและถายุตตากาลีปวัตจันตุวัตตังวัตสาวลาหะกาโุคาจุปัทวาเตสังนิวาเรียนตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยัตาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมมีสุตต pues so it ังเอกังสมยังพะกวาสาวัตถิยังวิหารติเฉตวเนอนาคปินทิกัสสะอารามีตัตละโขพะกวาพิขูอามันเตสิพิกขบติพระทันเตติตเตพิกูพรกวตูปัจจโสสุงพะกวาเอตทะโวจะอุปาทาวาพิกวีตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏตาวาสธาตุธรรมะตตาธรรมะนิยามตาสัพปีสังขาราตอนิจาติ ตังตถาคตุอภิสัมพุทธิติอภิสมีติอภิสัมพุทธิจิตวะอภิสมีตวะอาธิกติเทสิทิพันญเปติปัตเปติวิวลติวิปัจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาพิกวีตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตตพัสขาตุธรรมตตาธรรมะยามตาสัพเพสังขาราทุขาติ ตังตถาคตุอภิสัมพุทธิติอภิสมติอภิสัมพุทธิตวาภิยเมตวาอาติกติเทสติปัญญเปติปัตตเปติวิวัติติวิพัจติอุตานิกโลติสัปปีสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวาถาตตธรรมะจิตตาธรรมะนิยามตาสัปปีธรรมะอนัตตาติ ตังตถากตัอภิสังพุทธติอภิสเมติอภิสังพุทธิตวาอภิสเมตวาอาติกติเทเสติปัญญเปติปัตตะเปติวิวัฒติวิวัฒติอุตานิกรูติสัพเพธรรมานตาติอิธมาปูจักพระกวาอัตมนาเตภิภูพระกวาตตพาสีตังอภินันทุนติบทสวดพัทเทกละตะคาถา อตีตังนานว่าก็เมยะนปฏิกงเคอนาก็ตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงโมงสิ่งที่ยังมาถึงยะติยะชัตตีตำบหินันตังอปัตไตรจักอนาก็ตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันในจอย่ธรรมังตัทธัทวิปัสสติอสังอิรังอสังกุปังตังวิทามนุกูหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้น อย่างถ็มแจ้งไม่งอนงานคอนแคนเขาควรพ่อกลุณในการเช่นนั้นไว้อชีวะกิจมาตบปังกชูชย,ยามะระนังสุวีความเพียรเป็นกิจจงทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮอินูสังกันตีนะมหาสนีนนะมัจจุนาเพราะการพัดเ์เียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอหูรัตตมะตันทิตังตังเวพัทเทกรตัตโตติสันตุอาจิกขเต,เตมุนิ มุีผู้สงบย่อมกล่าวเดียวผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวสดธรรมะสังเวคะปัจจวกขณนะสพีสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสปีสัง ขาลาทุกขาสังขารคือร่างการใจ,ใจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตุนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เก็บตายไปสัพวปีธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท,งทั้งที่เป็นสังขารแต่ไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะ,ะนังความตายเป็นของยั่งยืนอนวัสังมาญาณวิิตพัง อันเราจะคึงตายเป็นแท้มรณะนะปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิีจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตต์คนที่จะสังเวชายังกายอยู่อจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอภิตะวิญญาณูคันปัสสาวิญญาณจ,จ,จุตุอันนั้นทิเสียแล้วอธทิเศตษิีจักนันทับปัตตวินซึ่งแห่งนิน กลิงขลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รัดังขาประโช์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เชี่งหนออุปาทวายะตมิณูมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตตวานินรุตัน,นติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุป,ปสมุสุโควความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสพเปสัตตามรันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิสุจมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย แต่ที่ว่าหังมรดิสถามิเราก็จะกต่ตงนั้นเหมือนกันนะั่นที่มีเอทะสังสยโยความสงสัยความตายนี้ย่อไม่มีแก่เราเลยบทสวดแม่ตายังกิวจิต ยังกิจุจลัะกำมังสัมเพหิพเตหิกตังกุญญูอนุโมทันตุสุนันตุโคนโตเยเทวาสมิงธานิอธิกตาธิคายุกาสัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาหุนตันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาหุนตันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาหุนตันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาหุนตันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุ ทุกขาพุตต anyway ันตุสัพเพอาจารยุปัชยายัสุกิตาหุนตุทุกขาพุตตันตุสัพเพนักกัตตาสุกิตาหุนตุทุกขาพุตตันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาพุตตันตุสัพเพสามัรินังสมิชนตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อาคันติมยะอิติปะกวานโมโพธิสัตว์อาคันติมยะอิติปะกวานโมโพธิสัตว์อาคันติมยะอิติปะกวา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาวจินีทูเปกะเรโพธิกะเรตหิงตตหิงตาธรรมทานีนะพะวันตุกุจิตาโสติงกระโลนเตถะวิหารวมันทะเลเทลาจมัจจานนมกานจพิกโวสาราวิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจเตสานิฆมาติอิสลาสปานะูตาสุกิตาวันตุเตชาลากุชาเยปิจัตถสัมภาวาสังสีชตา,าตาอัตโวปัิการนิญญาณิกังธรรมะวังปจติมจเต สัมเพปิทุกัสสะกโรตุสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัตทลาจบุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัธายะเจหิตายะเจอัมิระคันตุสัตธรรมโมสัมเพปิธรรมะจาริโนุตติงสปะบุญญามะธรรมีอริยปวิติเตยสสนาหุตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังกวีชนตุกาเลเทววัตสตุวติภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมตติงมานตาปิตาเจอัดละชังนิจังละคันติพุตตะกัง เอวังธรรมีณราชานุปจังลักขันตุสัพปทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจนิดทุกขาพยปัตตาจนิดพยาโสกปัตตาจนิดโสกาหุนตุสัมผิดเอปีปาลินูเอตาวตาจะอมเหหิสัพปตังคุณยสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทยาทานังทัตทันตุสัทายะสีลังลักขันตุสัพทาภาวนาพิรตาหุนตุคัดฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหตูสัพพังสุมังฆลังลักขันตุสัพเทวิตาสัพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิลันตลังโหตูสัพพังสุมังฆลังลักขันตุสัพเทวิตาสัพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิลันตลังโหตูสัพพังสุมังฆลังลักขันตุสัพเทวิตาสัพสังขานุภาเวนะโสติโหตุนิลันตลัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปติการในจจยังพลังอรหันตในจติจีนาลักขังพันธมิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปตีการในจจยังพลังอรหันตในจติจีนาลักขังพันธมิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปตีการในจจยังพลังอรหันตในจติจีนาลักขังพันธมิสสะปะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปตีการในจจยังพลังอรหันตในจติจีนาลักขังพันธมิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏีการในจจยังพลังอรหันตในจติจีนาลักขังพันธมิสสะปะโส สัพเพพุทธาพระรัตปตาปฏิกานในใจยังพลังอรหันตในจติินะลักขังพันธมิสสพัสโสัพเพพุทธาพระรัตปตตาปฏิการในใจยังพลังอรหันตในจติินะลักขังพันธมิสสพัสโสัพเพพุทธาพระรัตปตาปฏิกานในใจยังพลังอรหันตในจติินะลักขังพันธมิสสพัสโสัพเพพุทธาพระรัตปตาปฏิกานในใจยังพลังอรหันตในจติจินะลักขังพันธมิสสพัสโ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขนองก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบระมรารรมรชิน,นีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุตวันคารัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จุมีิตศักดิ์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแข้าพเจาดปลอดภัยจาก่ข้าพเจ้าแก่ข้า,าพเจ้าแก่ข้าพเจ้าแก่ข้าพเ้าและอ้าพเจิมมามั่ขคงพเจ้าแก่ข้าพเจ้าแกรข้าพเาไม่มีอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พระพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมกาอสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโงมีความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเจดีดัตั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุการในบุญบุศลนี้โปรดสิธประสาทรานน้อนสูงอนุภาพแห่งมง,ง,งคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตายอดเิริทั้งป่ายไต้และป่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิงห์อมฤตได้ะจะสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธนุภาพเทวานุภาพและฤทธินุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ออาวนผลที่เป็นสิริมงคลแก่ผู้เขครอบชาุประการเทอญ